แอปนี้เป็นแอปพลิเคชันในการตัดต่อนะคะ แล้วก็ทำสไลด์โชว์ภาพหรือวิดีโอของเราไปจนถึงมีฟีเจอร์เด็ดๆด้วยที่ซีจะเปิดให้ดูนะคะ น่าสนใจมาก สู่ part ที่สนุกที่สุดของแอปพลิเคชันนี้นะคะ คือการใส่ซับไตเติลได้ทันทีสดๆ ในช่วงระหว่างที่คุณกำลังอัดหรือว่ากำลังตัดอยู่นะคะ พูดเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นซับไตเติลให้คุณแบบนี้เลยค่ะ คลังใช่ไหมคะ แล้วก็กดรูปภาพขึ้นมารูปหนึ่งนะคะ แล้วก็กดบนสุดซ้ายนะคะ จะเห็นเป็นรูปปล่องคำพูดนะคะ แล้วซีก็กดคลิกสีเหลืองๆอยู่นะคะ แบบนี้ อันนี้ละกันนะคะ โอเค ซีจะเพิ่มรูปภาพนี้โดยที่ซีจะลองเปิดคลิปวิดีโอนี้ดูค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ซีอยากนำเสนอแอปพลิเคชันใหม่ ที่ชื่อว่า คลิป และเสร็จแล้วซีก็ปล่อยนะคะ โอเค ทีนี้มาดูวันนี้ของซีกัน
ประมาณนี้เลยค่ะ ฟีเจอร์อื่นใช้งานไม่ยาก เดี๋ยวซีจะลองทำคลิป tutorial ให้เร็วๆก็แล้วกันนะคะ เอาฟีเจอร์ไฮไลท์ที่ไม่มีในแอปพลิเคชันตัดต่ออื่นไปดูก่อนแล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย